เราอยู่กันที่ครัวณิชาอาหารเวียดนามไทยอีสานเราจะเข้าไปดูลูกค้าของเรานะคะ ได้สั่งสินค้าตัวไหนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าลูกค้าสั่งอะไรกันบ้างมากันเลย ตัวนี้โต๊ะสแตนเลสส่งอาหารค่ะ ขนาดตัวสินค้าหน้ากว้าง เจ็ดสิบ ความยาวเมตรแปดสิบนะคะ ความสูง แปดสิบ เซนไว้สำหรับส่งอาหารออกไปภายนอก ตัวถัดมานะคะ จะเป็นงานซิงค์ล้างจานสองหลุมพร้อมที่พักทางซ้ายมือ ขนาดตัวสินค้าหน้ากว้าง เจ็ดสิบ ความยาวหนึ่งเมตรแปดสิบนะคะ มาพร้อมกับตัวหลุมอ่างไซส์ห้าสิบคูณห้าสิบ ความลึก สามสิบ เซน เตาไทยสี่หัวตัวนี้นะคะ มาพร้อมที่พักทางขวามือ ขนาดตัวสินค้าหน้ากว้าง เจ็ดสิบ ความยาวสองเมตรสามสิบ หัวฟู่ไฟฟู่ไฟแรงงาน เค บี ห้า มาพร้อมตัวล่อไฟและตัวเร่งไฟ ตัวนี้เรามีรางระบายน้ำให้พร้อมในตัวเลยนะคะ มาพร้อมกับแป้นก๊อกน้ำทั้งสองตัวเลยค่ะลูกค้าค่ะถัดมานะคะ งานเตาจีนสองหัว งานสแตนเลสหนามากเลยนะคะ ขนาดสินค้านะคะ หน้ากว้าง แปดสิบ เซน ความยาว สอง เมตรนะคะ และความสูง แปดสิบ เซนค่ะ โดมภายนอกจะเป็นงานสแตนเลส ด้านในจะเป็นงานหัวเตา เค บี เจ็ด พร้อมตัวร่อไฟ ไฟจะแรงมาก มีรางระบายน้ำให้ในตัวและแป้นก๊อกน้ำเลยจ้ะลูกค้าจ๋า